วงการเพลงเศร้าต้อกุลวัฒน์เจ้าของเพลงดังยุค เก้าสิบ ไม่บังเอิญเสียชีวิตในบ้าน สร้างความโศกเศร้าให้วงการเพลงและแฟนบอลยุค เก้าสิบ เมื่อมีรายงานว่าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พบศพ ต้อกุลวัฒน์พรหมสถิต อายุ ห้าสิบห้า ปี ศิลปินยุค เก้าสิบ เจ้าของเพลงดังไม่บังเอิญ นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์และ sound engineer ชื่อดังเสียชีวิตภายในบ้านพัก ย่านบึงกุ่ม สภาพนอนคว่ำหน้าสวมชุดสีดำเสียชีวิตมาแล้ว สี่ถึงห้า วัน สภาพภายในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้นหรือรอยงัด จากการสอบถามชาวบ้านให้ความว่าไม่เห็นหน้าต้อกุลวัฒน์ สองถึงสาม วันแล้ว จนกระทั่งวันนี้ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากบ้านดังกล่าว กดกริ่งเรียกก็ไม่มีผู้ใดออกมา จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบจนพบศพ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานญาติทราบว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอด ซึ่งเมื่อทราบข่าวเศร้าดังกล่าว คนสนิทและแฟนเพลงต่างโพสต์อาลัยต่อการจากไปของต้อกุลวัฒน์เป็นจำนวนมาก สำหรับต้อกุลวัฒน์พรหมสถิตเป็นเจ้าของเพลงดังในยุค เก้าสิบ เพลงชื่อว่าไม่บังเอิญ เป็นนักแต่งเพลง นักเรียบเรียง โปรดิวเซอร์ นักออกแบบเสียง นักออกแบบห้องบันทึกเสียง รวมถึงสอนดนตรีอีกด้วย ด้านนักร้องชื่อดังพันกร อาลัยสิ้นนักแต่งเพลง ต้อกุลวัฒน์ภูมิใจที่ได้เคยร่วมงาน นักร้องชื่อดังได้โพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของต้อกุลวัฒน์ โดยระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพรหมสถิตอย่างสุดซึ้งครับสำหรับการจากไปของโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงแถวหน้าของเมืองไทย คุณกุลวัฒน์พรหมสถิต หรือที่เราคุ้นเคยกันในนามของพี่ต้อ พี่ต้อได้กรุณาเขียนและเรียบเรียงเพลงให้กับดังอยู่พอสมควร ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติมากครับที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ต้อนะครับผม May you rest in peace ด้วยความเคารพรัก พันกรบุญยจินดา
หากบังเอิญสายตาเธอจะผ่านมาที่ฉัน และเธอนั้นบังเอิญจะสนใจ